สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Hiren Boot CD PE ฉบับ Windows 10 นะครับ ซึ่งเป็นPE Windows 10 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ที่ มีให้ดาวน์โหลดใน เว็บ Hiren Boot CD นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้จะเอาไว้ใช้งานในเวลาที่ Windows ปกติของเราไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เป็น Windows ที่อยู่ใน USB นะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลด และก็วิธีการใส่เข้าไปในแฟลชไดรฟ์นั้นนะครับ ก็ผมได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้ท่านไปดูวิธีการโหลด และก็วิธีการใส่เข้าไปในแฟลชไดรฟ์ในคลิปนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการดูหนังฟังเพลงนะครับ ที่มีอยู่ในฮาร์ดดิสก์หรือว่ามีอยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือว่าไปดูผ่าน YouTube หรือ ดูผ่าน เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า 4shared นะครับครับเราเข้ามาใน Windows PE แล้วสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกนะครับก็คือ ถ้าเราอยากจะใช้อินเทอร์เน็ตให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับในที่นี้ผมได้เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ แบบนี้อยู่นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย อันที่2ก็คือ เข้ามาเปลี่ยน คีย์บอร์ด Layout ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ แล้ววิธีการเปลี่ยน คีย์บอร์ด Layout ตัวนี้ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็ มาดูนะครับ ภาษาไทยของเราก็จะมีอยู่ตรง นี้นะครับ ตั้งแต่ 161 มาจนถึง 164 นะครับ เลือกใดตัวไหนเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมก็ ใช้เป็น 161 แล้วกด Enter นะครับ แล้วกด Enter อีกครั้งหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการ เซตให้มีภาษาไทยนะครับ ตอนนี้นะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้ในการดูหนังฟังเพลงมันติดมาอยู่ในWindows 10 ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Utility ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ ถ้าเราอยากจะดู ที่จริงเราสามารถไปดับเบิลคลิกไฟล์วิดีโอแล้วครับ หรือว่าไฟล์เพลงแล้วก็มันก็จะสามารถเปิดให้เราได้เองนะครับ ส่วนในที่นี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าโปรแกรมมันอยู่ที่ไหนนะครับ เราเข้ามาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงที่ Other Tool ตัวนี้นะครับ ไฟล์โปรแกรมที่มีชื่อว่า VLC Media Player ตัวนี้นะครับ คือโปรแกรมที่ใช้ในการ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ในการที่จะดูหนังฟังเพลงที่เป็นไฟล์ เดียวนะครับ เช่นไฟล์ที่เป็นนามสกุล MP4 หรือ AVI นะครับ AVI หรืออะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถไปดับเบิลคลิกไฟล์แล้วก็เปิดใช้งานได้เลย อย่างเช่น อันนี้ที่นี้นะครับ ผมมีไฟล์ ที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่นามสกุล AVI นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกก็เปิดใช้งานได้เลย นะครับมันก็จะทำงานให้เราได้เลยอัตโนมัตินะครับมันก็จะรันโปรแกรมให้เราได้เลย ถ้าเป็นไฟล์ MP4 ไฟล์ MP4
โจ๊ะกินเหล้า
นี่ครับมันก็เปิดให้เราใช้งานให้เราได้เลย ถ้าเป็นไฟล์ MP3 นะครับ ไฟล์ MP3 เป็นไฟล์เพลงนะครับเราบันทึกที่ไฟล์ MP3 ก็สามารถเล่นเพลงให้เราได้เลย นี่ครับแต่ในกรณีที่ ไฟล์ที่เป็นหนังที่เป็น DVD ที่เราคัดลอกเข้ามาในเครื่องนะครับ มันจะทำให้ในโฟลเดอร์หนึ่งจะมีหลายไฟล์อย่างเช่น หนังที่เป็น DVD เรื่องลูกอีสานตัวนี้นะครับเป็น DVD ที่ผมคัดลอกเข้ามาไว้ ใน ฮาร์ดดิสก์นะครับในเครื่องของเราในฮาร์ดดิสก์ของเรา ในโฟลเดอร์ มันจะมี ไฟล์อยู่หลายไฟล์ต่อหนังหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็น DVD เพราะฉะนั้นวิธีการเปิดนะครับเราก็ต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างเช่น เราเข้าไปเปิดเอาโปรแกรมขึ้นมาก่อน นะครับเปิดเอาโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมขึ้นมาเปล่าๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ไปเลือกที่ ตรง media ด้านบนนะครับแล้วก็ Open Folder แบบนี้นะครับ เราจะไม่เปิดทีละไฟล์แต่เราเปิดเป็นโฟลเดอร์เลย แล้วก็เลือกไปที่ หนังที่เราอยู่นะครับใน ฮาร์ดดิสก์ที่เราเก็บหนังไว้แล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์ที่เป็นไฟล์เยอะๆนะครับที่เป็น โฟลเดอร์หนังนะครับโฟลเดอร์วิดีโอ แล้วก็ select folder คลิกเข้าไป มันก็จะรวบรวมนะครับรวบรวมมาไว้ในนี้หมดเลยนะครับทุกไฟล์ที่อยู่ในนี้เลย อันนี้มันก็จะเป็น title เราก็มาเลือกว่าเราจะเลือกชมทีละตอนหรือว่าเลือกชมวิดีโอทั้งหมด Play Movie ตรงนี้นะครับเลือกชมวิดีโอทั้งหมด ก็คลิกเลือกชม ครับ มันก็จะเริ่มเล่นวิดีโอให้เรา อันนี้เป็นหนังเรื่องลูกอีสานเป็นหนังเก่าๆนะครับหลายปีแล้ว ผมเก็บไว้ในเครื่อง นี่ครับวิธีการเปิดหนังนะครับ ที่มีอยู่ในเครื่องก็ไม่ยุ่งยากนะครับเราสามารถที่จะไปดับเบิลคลิกหนังถ้าเป็นไฟล์ MP4 หรือเป็น AVI หรือเป็น ไฟล์เดียวนะครับแล้วก็เปิดทีละไฟล์ได้เลยแต่ถ้าหากว่ามีหลายๆไฟล์อย่าง DVD เมื่อกี้นะครับเราก็เข้าไปเลือกเป็นโฟลเดอร์นะครับมันก็จะเป็นกลุ่มไฟล์อยู่ที่เป็นหนังนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะ เข้าไปฟังเพลงใน YouTube นะครับ หลักๆก็คือ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิด Google Chrome ขึ้นมา เปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ เปลี่ยนภาษาด้วยปุ่ม Alternate Shift ทางด้านซ้ายคีย์บอร์ดนะครับ YouTube เปิด YouTube ขึ้นมานะครับถ้าหากว่าเน็ตเราไม่มีปัญหาก็สามารถเข้า YouTube ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อยากฟังเพลงนะครับเราก็ search หาเพลงเอา ครับ search หาเพลง นี่ครับก็จะมีเพลง ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาปกติเหมือนกับที่เราดู YouTube ปกตินะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับดู YouTube สบายๆอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ การไปดูใน 4share นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า 4share เข้าไป 4share นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บ 4share ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับหรือเราอาจจะลงทะเบียนผ่าน Facebook หรือผ่าน Google ขึ้นมาก็ได้นะครับเวลาที่เรา ยังไม่ลงทะเบียนมันก็จะ ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดอะไรได้นะครับมันก็จะให้เราลงทะเบียนก่อน ส่วนว่าเราอยากจะฟังเพลงนะครับใน 4share ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ แชร์ไฟล์นะครับ อัพไฟล์ขึ้นไปไว้เพื่อแชร์นะครับ for ตัวนี้ก็ ใช้ความหมายแทนคำว่าเพื่อนะครับ for นะครับ เราพิมพ์คำว่าเพลง ผมจะใช้คำว่า ลองจะค้นหาเพลงแห่ เพลงแห่ นะครับเพลงแห่มันๆ เพลงแห่มันๆนะครับ search ในช่อง search ได้เลยมันก็จะมีรายการเพลงขึ้นมานะครับทั้งเป็น MP3 นี่เป็น MP3 อันนี้เป็น MP น่าจะเป็น MP4 ตัวนี้นะครับที่มีโลโก้อยู่ ลองคลิกเข้าไปดูสักที่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายสุดหล่อด้วย
นะครับเราก็จะสามารถฟังเพลงได้จาก 4shared ได้เลยนะครับ สามารถฟังได้จาก 4shared ได้เลย นะครับ หรือว่าเราอยากจะโหลดมาเก็บไว้ในเครื่องเพื่อที่จะไปฟังทีหลังนะครับแล้วก็มาที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป ที่ปุ่มดาวน์โหลดมันก็จะขึ้นว่าอันนี้เราใช้เวอร์ชันฟรีอยู่นะครับไม่ใช่เวอร์ชันพรีเมียมมันก็จะให้เรารอ 20 วินาทีแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดฟรีนะครับ มันก็จะนับถอยหลัง 20 วินาที ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ ล็อกอินเข้าไปนะครับมันก็จะให้เราแนะนำให้เราล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับถึงจะสามารถดาวน์โหลดได้ แต่ตอนนี้ผมล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมันนับถอยหลังไป 20 วินาทีเสร็จมันก็จะ ดาวน์โหลดให้เรานะครับเห็นไหมครับด้านล่างตัวนี้ เป็นเครื่องหมายดาวน์โหลดอยู่นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้เราไฟล์นี้ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ 45.3 เมก เป็นเพลงรถแห่ยาวๆนะครับ ขนาดไฟล์ก็45 เมก เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็คลิกไปตรงปุ่มนี้เลยนะครับลูกศร แล้วก็มาที่ Show in Folder นะครับ เราก็จะเห็นว่าไฟล์ของเรานั้นมาอยู่ในตรงนี้นะครับ เราทำการ เมื่อมาอยู่ตรงนี้เราต้องทำการคัดลอกนะครับ คัดลอกไป เก็บไว้ที่อื่นนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราเก็บไว้ตรงนี้ นะครับ เวลาที่เราเอาไปใช้หรือปิดตัวนี้ออกไปมันอาจจะหายไปได้เราทำการคัดลอก แล้วก็เอาไปวางในที่อื่น อาจจะเป็นในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับหรือว่าในแฟลชไดรฟ์ของเราก็ได้ ในที่นี้ผมจะไปวางใน ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น external นะครับผมเสียบฮาร์ดดิสก์ที่เป็น external เข้าไปอยู่ตอนนี้ ผมก็เอามาวาง เพื่อเก็บไว้ฟัง ในคราวต่อไปในภายหลัง ลองดับเบิลคลิกขึ้นมาดู
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายสุดหล่อด้วยนะคะ
นี่ครับเรียบร้อย สมมติว่าถ้าหากว่าเรา ดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราลืมคลิกเข้าไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วก็เราหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็สามารถที่มาคลิกที่ ด้านบนนะครับปุ่ม3จุดด้านบนคลิกแล้วก็มาที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ดาวน์โหลดเสร็จเมื่อกี้ตัวนี้นะครับมาใหม่ล่าสุด คลิกที่ Show in Folder นะครับมันก็จะเข้าไปโฟลเดอร์ที่เรา ดาวน์โหลดเสร็จเมื่อกี้เช่นกันนะครับ ถ้าว่าเราปิดหน้าต่างนี้ไปแล้วเราปิดหน้าต่างนี้ไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันโหลดไปอยู่ที่ไหนนะครับให้มาที่ This PC นะครับ มา This PC แล้วก็มาที่ Drive ที่มีชื่อว่า BootX นะครับ ซึ่งเป็น Drive จำลองที่ ตัว Windows ตัวแผ่น Hiren Boot CD สร้างขึ้นมานะครับ เป็นไดจำลองขึ้นมาเพื่อ Boot Windows ตัวนี้นะครับ Boot Windows PE ตัวนี้ Boot X นะครับ Boot X ตัวนี้ แล้วก็มาที่ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า User นะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไป โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Default นะครับ คลิกเข้าไป โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Download คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาทั้งหมดนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งในนี้แล้วก็ให้คัดลอกออกไปนะครับ ถ้าหากว่าเราเจอแล้วคัดลอกไปไว้ อาจจะไปไว้ในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ หรือว่าไปไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ถ้าว่าแฟลชไดรฟ์ตัวที่เราใส่ Hiren Boot CD อยู่นะครับ มันมีพื้นที่เหลือพอนะครับ เราก็สามารถที่จะคัดลอกไปไว้ในนั้นได้เลยก็ได้นะครับ ในตัวนี้ อันนี้เป็น วิธีการใช้งาน Hiren Boot CD นะครับ ซึ่งเป็น โปรแกรม Windows PE เวอร์ชัน Windows 10 นะครับ ที่เราสามารถที่จะมาใช้งาน แก้ไขปัญหานะครับในช่วงที่ Windows ปกติของเรามีปัญหาไม่สามารถเข้า Windows ได้นะครับ เราสามารถที่จะเอา Windows ตัวนี้ซึ่งรันจากแฟลชไดรฟ์นะครับ รันจาก USB นะครับ มาใช้งานก่อนเบื้องต้นได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ